ต่อไปครับ จะเป็นเงื่อนเชือก นั่นก็คือเงื่อนผูกซุง เงื่อนผูกซุงเป็นเช่นไรครับครูครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ เงื่อนผูกซุงหรือภาษาอังกฤษว่า timber hitch ท่านได้ยินคำว่า hitch hitch บ่อยแล้วนะนี่คือผูกอะไร ผูกกับวัตถุไง
ครับ
มันเริ่มชัดเจนแล้วนี่ ผูกกับวัตถุเพื่อใช้ในการเคลื่อนไหวเคลื่อน เคลื่อนย้ายขออภัยครับในแนวดิ่ง หรือแนวราบนะครับ
ครับสำหรับเงื่อนผูกซุงนั้นก็จะเป็นรูปแบบการผูก ซึ่งจะเป็นการผูกวัตถุอีก หนึ่งเงื่อนนะครับ จะเป็นเช่นไรไปพบกับวิธีการผูกครับ
ครับต่อไปนี่เป็นเงื่อนผูกซุงหรือภาษาอังกฤษว่า thimble นะครับ thimble hitch นะครับคือผูกกับวัตถุ อันนี้คล้ายๆว่าจะเป็นอะไรเป็นหลักเป็นสมออะไรก็แล้วแต่ที่การผูกนะครับเราจะอ้อมไปข้างหลังเอาเส้นสั้นมาผมผมถนัดทางซ้ายผมก็จะมาไว้ทางซ้ายมือผมนี่ และอ้อมตัวมันเองตัวยาวเนี่ยอ้อมคนอื่นเขาเรียกอ้อมคนอื่น แล้วมาพันตัวมันเองผูกซุงนั้นไม่ยากเย็นแล้วก็ ไปเรื่อยๆนะครับพันไปเรื่อยๆ นะอ้อมคนอื่นแล้วมาพันไปเรื่อยๆนะครับมันเป็นลักษณะนี้นะครับผูกชั่วคราวทำเราตะพกตะผ้ามันไม่ไม่รัดต้นไม้ไง นะครับมันจะขยายออกเองได้อันนี้เรียกว่า thimble hitch นะครับต่อไป เอ่อเจ๊กลากซุง หรือ killick hitch ในการผูกท่อนซุงใหญ่ๆให้ช้างให้ลากอย่างเชียงใหม่เขาทำกันนั่นนะครับ ผูกแล้วให้ ใช้เถาวัลย์ใช้อะไรผูกหรือใช้เครืออะไรผูกก็เหมือนกันเลยทำตรงนี้เริ่มเป็น thimble hitch นะครับเป็น thimble ที่ผูกเมื่อกี้ นะครับอันนี้ผูกแนวนอน พึบนี่แล้วเป็นเจ๊ก เจ๊กลากซุง จะเอาอย่างอื่นเขาก็ไม่เอาเขาเรียกเจ๊กลากซุงนะครับจะรู้กัน ในของลูกเสือเราเราสามารถ จะดึงในแนวนอนลากไปนี่ไม้มันไปตรงซุงจะวิ่งไปตรงนะครับ ถ้าไม่ไม่ผูกตรงนี้ ถ้าปล่อยอย่างนี้นะครับผูกอย่างนี้ดึงไปสายไปสายทั้งวันนี่เป้งหมายถึงว่าตอนนี้มันจะล็อกอยู่ ซุงไม่กล้าดิ้นนะครับ นี่เรียกว่า killick hitch หรือเจ๊กลากซุง
ครับ ง่ายไหมครับสำหรับเงื่อนผูกซุงก็คงจะไม่ยากอย่างที่พวกเราคิดใช่ไหมครับ เป็นการผูกที่ง่ายมากนะครับ และเงื่อนผูกซุงนั้นมีประโยชน์เช่นไรครับครู
ครับหลากหลายนะเห็นไหมผูกง่ายๆนี่ประโยชน์เยอะแยะเลย ผูกท่อนซุงนะครับในสมัยที่เชียงใหม่ก็มีต้นไอ้สักมากๆเป็นท่อนซุงนี่เขาจะผูกผูกซุงแล้วก็ใส่เจ๊กลากซุงไปอีก มันเวลาช้างลาก ท่อนซุงมันจะวิ่งตรงนะครับหรือการส่งสิ่งของในแนวดิ่ง นะครับก็ใช้ตัวนี้ใช้เจ๊กกับเจ๊กลากซุงกับทิบเบอร์ฮิกเนี่ยใกล้ผูกซุงนะครับบวกกันเข้าไปแล้วหย่อนไปหย่อนมา มันจะไม่ไม่เอียงนะครับมันจะมันจะเป็นแนวดิ่งนะครับ ก็ใช้ผูกซุงอย่างที่ว่านะครับ ใช้ล่ามสัตว์ก็ได้แต่ไม่แน่นนะครับแก้ง่ายแต่ไม่แน่น ชั่วคราวได้นะครับ แล้วก็ใช้ผูกในการผูกไอ้ กไอ้ผูกตอหม้อตอหม้อสะพานตอหม้อลูกเสือ จะผูกตรงตัวตัวเอ็กซ์ในกลางเขาจะผูกขึ้นต้นจะผูกซุงคือผูกทะแยงไงนะครับขึ้นต้นจะผูกซุงเป็นคอบังคับเลยนี่ มัดเลยเวลาจะผูกจะไปผูกมันบางบางบางเจ้าบางท่าน ผูกตอหม้อสะพานเนี่ยตรงกันโยเนี่ยไปผูก อะไรผูกกากไอ้ผูก ทะแยงไอ้ผูกกากบาทนะครับมันไม่ใช่นะครับต้องผูกตัวนี้ผูกทะแยงนี่ที่จะถูก แล้วจะมีอย่างไรอีกต่อไปเดี๋ยวก็จะว่าให้ฟังนะครับ
ครับ นี่แหละครับก็คือเงื่อนผูกซุง นี่แหละครับ อยากให้พวกเราได้ลองฝึกดูนะครับสำหรับทักษะการผูกเงื่อนเชือกครับ และเงื่อนต่อไปจะเป็นเงื่อนอะไร เดี๋ยวเราพบกับช่วงเวลาต่อไปครับ